เป็นไง เป็นไงครับ เต็มเลย นะฮะ เต็มเลย นะครับ เสี่ยครับ สอนวิธีการเปรียบไก่หน่อยเสี่ยมีเทคนิคการเปรียบไก่ยังไงบ้าง นะครับ คือไอ้ผมก็เปรียบให้ดียากอยู่นะ แต่ผมก็มีสูตรอยู่ในการเปรียบนะ แต่อย่างน้อยๆนะฮะ5อย่าง 5 อย่างเราควรที่จะ จำไว้ตอนไปเปรียบจริงๆเราควรที่จะจำไว้ นะครับผม5อย่างจำไว้นะครับนะ ควรที่จะไม่พลาดนะครับนะส่วนไอ้ที่วางอยู่ตรงหน้าผมเนี่ย ผม สั่งมานะครับ ไปให้ลุงที่ฟาร์มว่าจะเข้าฟาร์มนะฮะ นะอันนี้ของผมเองนะครับ มาแล้วนะครับ ตอนแรกหมด FC สั่งเยอะมากนะครับ นะนี่อะ ไอด้านาโนนะครับพวกหวัดหน้าบวมนะ ว่าจะเป็นพวกหวัดหน้าบวมกับหลังปั้มหลังชนนะครับ มันมีสรรพคุณอยู่ตรงนี้ หลังปั้มหลังชนอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเหมือน ยารักษาประมาณนี้ว่ายารักษา อันนี้คือยารักษานะครับผมนะ รักษาอันนี้บำรุง ที่มองเห็นอยู่เนี่ย อันนี้บำรุงผิว นะอันนี้ของพี่โอนะฮะอันนี้ก็ นะใช้ดีผมก็เลยเอามาแนะนำนะครับผมเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้เดี๋ยวผมปักหมุดร้านค้านี้ไว้ให้ หรือว่าเข้าไปดูร้านค้าในTikTok นะครับผมก็ซื้อมาจาก TikTok นะครับเนี่ยนะครับของพี่โอผมก็สั่งผ่าน TikTok นี่แหละนะครับผมนะ ก็ เข้าไปดูในตลาดผมก็ได้อยู่ในนี้แหละนะครับผมก็ เก็บมาลงไว้อยู่นะครับส่วนอันนี้นะครับของผมเองเนี่ยนะ เอาสั้นๆแนะนำว่า ลองเอาไปใช้ดูนะครับลองไปใช้ดูนะครับผมนะใครอยากจะได้ยังไงก็ ลิงก์อยู่หน้า TikTok เนี่ยนะครับผมมีลิงก์อยู่หน้า TikTok ในการติดต่อผม นะ จะ ในสื่อต่างๆมีลิงก์หน้า TikTok ติดต่อมาได้เลยนะครับในส่วนของตัวนี้นะ ในส่วนของตัวนี้ก็อย่างดีติดทนนาน ใช้ดีนะครับหมดแล้วสั่งมา อันนี้ของพี่โอชัยยันมาตรฐานสากลนะเช้าเย็นวันละเม็ดนะบำรุง เขาเรียกว่าบำรุงภายใน นะครับผมนะมันเป็นยาแบบดีเลยกินได้หมดทุกไก่เช้าเม็ดเย็นเม็ดก็ได้ครับเริ่มต้นก็เช้าเม็ดก่อนก็ได้เนาะนะครับ อ่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลา ผมว่าอันนี้มันสูงไปนะเอาลงอีกก่อน อ่ะสปอนเซอร์ผมเยอะมากเลย ไม่มีสปอนเซอร์อะไรหรอกครับผมซื้อมาใช้นี่แหละอ่ะ นะถ้าใครอยากจะได้สนใจผลิตภัณฑ์ ก็พวกนี้นะครับก็เข้าไปใน ตะกร้าเหลืองอันนี้ก็ได้หรือว่าจะเข้าไปใน ตลาดที่ผมลงไว้ใน TikTok ก็ได้นะครับตลาดนะโอเค คำถาม ตอนเปรียบไก่ 5 อย่างที่ ควรจะต้องมีนะครับอย่างน้อย3อย่างนะครับอ่ะโอเค เนาะการเปรียบไก่เนาะหลายคนก็ เหลี่ยมใครเหลี่ยมมันแหละนะครับเหลี่ยมใครเหลี่ยมมันนะแต่เราระวัง อย่าพลาด อย่าพลาดในสิ่งที่ไม่ควรพลาด นะครับ แน่นอนไอ้ที่เราดูไม่ออกเนี่ยดูยากอยู่คือ อายุไก่อันดับแรกเลย อายุไก่ เราจะไปวัดที่ว่า ไก่มันตอสั้น มันโคกน่าจะอายุน้อย ไก่มันผิวดีจัดตอยาว มันก็น่าจะอายุมาก เอาอะไรไปวัดนะครับ ผมว่าอายุก็สำคัญอายุก็สำคัญนะครับผมแต่เราจะมองได้ยากมากนะครับผม ต้องมองข้ามไป ในตอนนี้นะ ในปีนี้อัปเดตล่าสุดนะครับในเรื่องของการเปรียบไก่ ในเรื่องของอายุแน่นอนเราก็จะมองยากผมว่าให้เรามองข้ามไป เอาเป็นว่า มองไปในทำนองว่า ผมว่าอายุเนี่ย เราอาจจะตัดออกไปก็ได้ แต่ก่อนผมอาจจะเคยทำคลิปไว้ นะแต่ผมคิดว่าอายุตอนนี้น่าจะ ตัดออกไปเลย ก็ได้นะครับไม่มีใครเอาไก่ 7-8 เดือนไปตีหรอกครับ เรามองแค่นั้น และไก่ขนสองเนี่ยก็ใช่ว่าจะเร็วกว่าไก่ ปีกว่า นะครับส่วนมากชนเมืองแพงนะเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย15 เดือน18 เดือนประมาณนี้ หรือ ไก่สองขน นะครับไก่สองขนก็เสียเปรียบ15 เดือน18 เดือนนะ แต่สรุปแล้วนี่ที่เขาเอาไปเนี่ยนะ นี่คือพูดถึงใน สนามเนาะนะครับมองให้มันเป็นสากลมองให้มันเป็นกลางๆเนาะนะครับ สำหรับไก่15-18 เดือนเขาจะเอาไปเปรียบกันตอมันจะสั้นมันจะยาวมันก็อยู่ที่คนแต่งนะครับผม แต่ธรรมชาติบางตัวมันธรรมชาติยาวมันก็มีมันก็ยาวเองธรรมชาติมันสั้นมันก็ ไม่ยาวแต่อายุมันก็เยอะกว่าตอมันก็มีนะครับ เราจะมองแบบ ไปกะว่าเอาตอหรือเอาผิวก็ไม่ได้บางตัวมันเป็นไก่ง่อนมันก็อายุยังไม่มากก็ได้ เราวัดกันตรงที่ ให้มันสูสีกันในทุกๆอย่างดีกว่า ตอยาวพอกัน มันก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมาก นะ หนึ่ง อายุตัดออกไปสองหนึ่ง เดือย ก็สั้นยาวให้มันพอๆกันอย่าไปหลงคารมเขา นะสอง ผิวพรรณ นะไอเดือยยังไม่ซีเรียสมากนะแต่ว่าก็ต้องดู นะครับ 2ทำไมต้องดูเดือยก็เพราะเราปิด3เราแค่นี้เขาปิด7เขาแค่นี้ ไก่มีเดือยเนี่ยเวลาตีเนี่ยมันเจ็บลึกมันเจ็บลึกเหมือนเอาอะไรมาจิ้ม จิ้มนะครับมันเจ็บลึก มันเจ็บลึกนะครับเดือยสำคัญดูให้มันพอๆกันไว้นะครับผมอย่าให้มันได้พันต่างกันมาก2ผิวพรรณ กระดูกโครงสร้างผิวพรรณ มันต้องเน้นไหมมันต้องเน้นไหม คือเราเลี้ยงไก่เราก็ต้องควรที่จะให้มันมีกระดูกโครงสร้างผิวพรรณด้วย นะเวลาเราไก่ไปตีเนี่ย เราจะไปนึกว่าเราจะไปตีเขาอย่างเดียว นึกออกไหมครับไก่ผมเก่งไก่ผมจะไม่โดนเขาตีเลย นะ ผมเล่นให้เลยว่า100ผมเอาบาทเดียว คู่ต่อสู้ต้องได้ตีเราแน่นอน ล้านหนึ่งผมเอาบาทเดียวก็ได้ นะฮะ เขาต้องได้ตีคืนบ้างสิ แล้วถ้าเขาได้ตีคืนแล้วยังไงอ่ะคุณควรที่จะต้องมีผิวหน้าหนาคนที่จะต้องแบบพร้อมที่จะโดนต่อยแล้วมันก็ ไม่น็อกไม่หักไม่อะไรง่ายๆหรือทนได้ฟื้นเร็ว อะไรเงี้ยคุณควรที่จะต้องมีผิวพรรณที่ดีกระดูกโครงสร้างที่ดีนั่นคือข้อ2มองดีๆนะครับอย่าให้มันเสียเปรียบเขา นะ ข้อ3เราควรที่จะต้องดู สูงต่ำ ให้ได้ให้ดี ระวังบางตัวไก่มันย่อก็มี ไก่บางตัวมันยืดก็มีบางตัวย่อก็มีดูดีๆสูงต่ำนะ4น้ำหนัก นะ น้ำหนักคือเล็กใหญ่ เมื่อกี้คือสูงต่ำ สูงก็คือสูงแล้วก็เตี้ยน้ำหนักก็คือความใหญ่ความเล็กน้ำหนักหน่วงมือ นะครับผมสั้นยาวอะไรก็ว่าไป นะ แล้วก็5สายพันธุ์ของไก่นั้นๆแล้วถามว่ามันบอกเชิงกันเนี่ยมันบอกครบไหมบางทีบอกไม่ครบก็พอปล่อยเตะกันไปก็ดองดามงดราม่าต้องดูสายพันธุ์ดีๆที่สำคัญเราคุยกันไปเลยว่า แบบ มันผสมออกมาเยอะเนาะนะครับ ไม่ถามเชิงมันก็ไม่ถามได้แหละแต่บางทีเขาก็ถามเราก็บอกไปเราเชิงเขามาเราเชิง ถ้าเรามันเชิงแล้วมันเรารู้สึกว่าเรามันมีแบบ เป็นเชิงผสมเราก็บอกเขาว่าเป็นเชิงลูกผสม นะเราก็บอกไปบอกให้มันโล่งๆไปพอเตะเราก็ รู้ว่ามันเชิงลูกผสมอันนี้ควรที่จะต้องดู นะพอเราดูดี เราดูละเอียด นะโอกาสพลาดเราก็น้อย นะครับสำคัญนะ นี่คือ5อย่าง ตอนเปรียบเราควรจะต้องดู นะครับ ขออนุญาตเอาน้ำก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะขออนุญาต FC แป๊บหนึ่งเอาน้ำ โอเค น้ำไม่ได้ขายหิวน้ำพูดไปพูดมาหิวน้ำ นะครับก็ อ่ะ ถึงไหนแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่นอกจาก5อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะต้องดูให้ดี เราควรที่จะต้องดู ว่าไก่เราเนี่ยมัน ชอบตีบนหรือล่างหรือชอบตีไก่พม่าหรือชอบตีไก่เชิง หรือชอบตีอะไรและ ถ้าจะตีเอาเงินนะถ้าจะตีเอาเงินนะผมแนะนำ และ เราหลบซุ้มใหญ่ หลบซุ้มฟาร์มใหญ่ซุ้มฟาร์มดัง นะครับ พยายามอย่าไปเจอ นะฮะ อันนี้ผมพูดแบบ จะว่าผมขี้ขลาดก็ได้ นะ ถ้าผมจะอย่างนั้น ถ้าผมมีพม่าตีไทยนะเจอสามเดี่ยวผมหลบสามเดี่ยว ตีละ เลือกตัวเลือกเยอะแยะ หลบ หมดอะ เจอพี่โอใจยันมันไม่ตี เจอโกเซมไม่ตี ไม่ตีหรอกครับเอางั้นก็ไม่ได้ตี ก็คือ มันจะมีตัวที่เราจะตีกับเขาได้อยู่ในอนาคตค่อยว่ากันแต่ไอ้ตัวนี้นี่อย่าเพิ่งไปตี นะครับมันยัง คือถ้าจะตัวที่จะตีซุ้มใหญ่ได้มันต้องตัวที่จะสร้างประวัติศาสตร์แล้วสำหรับซุ้มฟาร์มเล็กๆนะครับ นะ มันคือจะเอาตัวที่จะสร้างประวัติศาสตร์แล้วแหละตัวนั้นอ่ะ ไม่ใช่ว่าโอ้เสียไม่ให้ตีเลยแล้วจะดังไหม นะ ไปตีทั่วไปเนี่ยเหมือนกันเนี่ยนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยไอ้ซุ้มฟาร์มใหญ่ๆในอนาคตอ่ะ มันได้ตีกันแน่นอน นะครับผมเอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตตอนนี้เราฝึกไปก่อน ไม่ใช่เราชนแบบปะทะเจอแต่ซุ้มใหญ่ซุ้มใหญ่ซุ้มใหญ่อยู่เรื่อยๆ เราได้ประสบการณ์นะเสียได้ประสบการณ์ได้หลายอย่างได้เสียเพื่อนได้เสีย FC ได้เสียทีมงานเสียไปหมดเลยเสียเงิน นะครับ ที่ผมพูดนี่คือตีเอาเงินนะตีเอาเงินด้วยตีเอากำลังใจด้วยตีเอาทีมงานด้วย ชนะซุ้มฟาร์มเล็กๆชนะซุ้มฟาร์มทั่วไปเหมือนกันมันไม่ภูมิใจเอาแน่ เชื่อผมเถอะถ้าคุณชนะเนี่ย1,100ผมก็ดีใจแล้วนะครับ นะถ้าชนะนะครับ ซุ้มใหญ่เสียไม่ตีตี เดี๋ยวก็ได้ตีเดี๋ยวก็มีโอกาสได้ตี นะครับ เห็นไหมผมยังได้ตีผมตีกับซุ้มอลาดินเลยเมื่อกี้ล่าสุดนะครับที่ผมตีมานะครับ ก็ได้ตีกันอยู่เห็นไหม นะมันก็มีโอกาสได้ชนแหละนะครับผมว่าตัวไหนที่มันจับตัวนี้ไปชูได้ไว้ไปไว้ดังได้ไว้อะไรเงี้ยแล้วก็รวมกันคุยกับเพื่อนคุยกับทีมงานประสานกัน นะ มันก็คงได้ตีนะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับ นะ วิธีการเปรียบไก่เราควรที่จะต้องดูละเอียดนิดนึงนะครับดูละเอียดนิดนึงนะครับผม นะและทิ้งท้ายไว้ว่าจำนวนยก เราเผื่อไว้ด้วย เผื่อไว้ด้วยคือยังไงเผื่อเสมอด้วย เฮ้ยเสียไปตีไก่ยังต้องชนะดิเอาหน้า ก็อย่างที่ผมบอกว่าเวลาเอาไก่ไปตีเนี่ยโดนเขาตีไหมโดนถ้าโดนเราต้องเป็นง่อนไว้ เราต้องมีเนื้อหนังที่ดีไว้มีกระดูกโครงสร้างที่ดีไว้ แล้วถ้าตีไก่แล้ว เราก็ต้องเผื่อเสมอด้วยเผื่อเราจะแพ้เขาด้วยเผื่อเขาแบบ ตีเราตาบอดไปข้างนึงตีหักเราไว้ยกแรก เราก็เผื่อไว้ แบบไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียดไฟเงินแสนเงินล้านเนี่ยไม่น่าเกลียด4ยก อย่าตี3ยกเลยถ้าเงินแสนเงินล้าน มันจะน่าเกลียดไปหน่อยนึง แล้วแต่ความพอใจ4ยกพอดี นะครับผมจำนวน4ยกเหมาะสมสุดและ4ยกเนี่ยเราก็เคยเอาไปตี5ยกเคยเอาไปตี4ยก5ยกมาอยู่เรื่อยๆไก่มันเคยเดินระยะไก่มันเคยเดินอันถ้าสมมุติว่าเราตีเขาแล้ว แล้วเขา เก่งกว่าหรือเขาเหนือกว่าเขาอะไรกว่าเราก็ยังพอเสมอกลับบ้านได้ไม่ได้เสียตังค์ ไม่ชนะก็ไม่ได้เสียตังค์เสมอ เป็นรองหน่อยก็ไม่เป็นไร นะครับ แล้วจะตีเขาออกไหมล่ะ4ยกถ้าตี4ยกเขาไม่ออกนะแสดงว่าเขาก็เก่งเราก็เก่งเท่านี้แหละ คือความเก่งของไก่เราก็ประมาณนั้น ความคมก็ประมาณนั้นความเก่งก็คือฝีไม้ลายมือ นะครับผมความคมก็คือ นะ ความแม่นของไก่ ประมาณนี้เนาะนะครับฝากไว้แล้วกันเนาะนะครับอ่ะตอบคำถามไปทีละคำถามครับสวัสดีครับ